ได้แล้วปากกา ผมเก็บได้แล้ว อุ้ย เข้าไปข้างในแล้ว เห็นหรือเปล่าล่ะลูก ปากกาอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยปากกาหายแล้ว แม่ช่วยหาหน่อยปากกาผมหายแล้ว ตามหาปากกาอยู่นี่แม่ ปากกาไม่รู้ไปจ้อนอยู่ที่ไหน มันตกเข้าไปในหลืบแล้วแม่ ตกหาไม่เห็นเลย แม่ เดี๋ยวกูตรวจสืบดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ดมกลิ่นดูก่อนนะแม่นะ ปากกาอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะลูก อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยผมชอกแล้วนะแม่ อยู่ในซอกนี้แหละ เดี๋ยวผมค้นหาก่อน ได้กลิ่นหรือยัง ได้กลิ่นปากกาหรือยัง อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหน